อันไหนอะ
มา
ก็เนี่ยในกล่องเนี่ย
จุดไม่เชยโอ้ยอะ
ใช่
ไม่เอาอ่ะให้ให้เอกดีกว่า
เอ
เกมแม่งหลอกดาว
อ่าเสื้อ
ตัว
หาที่ต่อไป
โอ้ย ร้อนนะสิร้อนนะสิเนี่ยตัวกรอบเลย
ต่อให้เจ้า
จ้าเอวิไม่ใช่ตะขาบ
แล้วไม่วางเตียงด้วยนะดู เออ <laughs> จะอีเซคายอีกรอบมึงปะเนี่ย
อีกแล้วเหรอ
ก่อนนะเพิ่งมา <laughs> อีเซคายอ่ะ แล้วก่อน
โอ้วิเอ้ย มันตีข้างหลังได้จริงปะเนี่ยทำไมรู้สึกไปข้างหลังแล้วมันเหมือนตีไม่ได้เลย
ต้องอ้อมนะ
มันก็อ้อมมันจะให้อ้อมไกลแค่ไหนอะ อะไร
หาว่าจะเอาไว้เนี่ยชุดกับกางเกงเนี่ย